สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ อัปเดต อัปเดตให้ดูยามเย็นนะคะทุกคน ไปไหนละดำ ฮะ รู้จักตามผู้หญิงแล้วเหรอ ฮะ รู้จักตามผู้หญิงแล้วเหรอ ดูยามเย็นนะ บรรยากาศ บอกแล้วว่าพายุเข้าอยู่เวียดนาม แต่แปดริ้วไม่มีแดดเลย บรรยากาศดูบรรยากาศนะ มืดครึ้มจะตกไหม นะ ตกหรือเปล่า จะตกไหมเนาะ เดินเล่นอยู่คนเดียว พาดูสวนครัวสักหน่อย ขวัญมึง เดินทำอะไรขวัญ มันคนเดียว สวนครัว กะเพรา เห็นไหม ตัดขายตลาด ไฟยังไม่สว่างเลย จะวิ่งตามเขาไปทำไมล่ะ หืม มาจุ๊บ วันนี้เขากรีดฝั่งกันไหน กรีดฝั่งนี้หรือเปล่า แต่เมื่อวานเห็นมันกรีดฝั่งนี้โอ้เต็มเลยล้นเลยดูดิ ฝนไม่ตก ล้นเลย มืดตึ๊บเลย มืดตึ๊บเลยทุกคน มืดตึ๊บเลยทุกคน ถ้าอัปเดตดู บรรยากาศสวยๆยามเย็นๆนะคะ ยามหัวค่ำได้อะไร คาบอะไรวิ่งไปอ่ะ ฮะ คาบอะไรวิ่งไปดำ วันมึงเดินทำอะไร ไปเลย ไปเลยไปบ้านมึงเลยไป ไป ไปเลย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  ดำมึงเอาอะไรคาบไปวะ พาดูสวนครัว ทางนี้ เห็นไหม มืดตึ๊บแต่ไม่ตกหรอก ไม่ตกหลายวันแล้ว ไม่ตกหลายวันแล้ว ไก่ขึ้นละ ไก่ขึ้นเล้าแล้ว ขึ้นไปนอนข้างบนเลยเหรอ ฝนไม่เปียกเหรอผ้าไม่มีอ่ะ เยอะไป ไปยังไม่สว่างเลย เอ้าละอองฝนเหรอ อ้าว บอกฝนไม่ตกก็ละอองเฉยเลย เออไหนอะ ในฟ้าเอาดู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 ฟ้ากัน เนี่ยนะ ฝนไม่ตกละอองเฉยเลย ตกแล้วละอองมาแล้วเย็นเย็นมาแล้ว ไม่ได้กรดผักเลย ช่วงนี้ก่อนจะมาฉีกไอ้ที่ออกแล้วเอาดินถม นี่ก็ไม่ได้ตัด พรุ่งนี้เอากรรไกรมาตัดกันให้มันตัด นอนแล้ว ไม่ต้องมาเลยนะขวัญไปเลย ไปเลยไปเลย ไม่ต้องมาเลยรำคาญ